นักเภสัชวิทยา ได้ค้นพบสารสำคัญที่มีอยู่ในเห็ดหลินจือแดงมากกว่า สองร้อย ชนิด และก็ได้ถูกจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ สาม หมวดหมู่ หมวดหมู่ที่หนึ่ง สารกลุ่ม ที่สามารถละลายในน้ำได้ มีทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่กลุ่มโพลีแซคคาไรด์และเจอร์เมเนียม กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มสารอินทรีย์ที่ ไม่สามารถละลายในน้ำได้ ได้แก่ กลุ่มอะดีโนซีนและไทเทอร์ปีนอยด์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มสุดท้าย ได้แก่สารระเหย มีอยู่ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่สารกาโนเดลิก นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ เราไม่สามารถ จะได้สรรพคุณทางยาได้ครบถ้วนจากการต้มเห็ดหลินจือเพื่อรับประทานนั่นเอง คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ พี่หมอหมีฝาก กดติดตามด้วยนะครับ